ว่าแต่เราจะเอาคืนคุณเบียร์ด้วยวิธีไหนครับผมดูรายการ Jackass เนี่ยนะมีการเอาพริกไทยโรยตาไฟรนก้นจับกล้อนผมวิธีไหนดีครับ
โหดไปค่ะคุณกาย
แต่ว่าที่เมืองนอกก็ทำอย่างนี้กันทั้งนั้นเลยนะครับ
แต่ที่เมืองไทยนะคะคือคุณกายแถบนั้นเนี่ยเขาเอาปืนมายิงคุณกายตายเลยนะคะ
เอา โห แล้วถ้าอย่างนั้นเราใช้วิธีไหนดีล่ะครับ
คนดีอย่างเราเนี่ยคิดเรื่องชั่วๆไม่ค่อยออกแล้วค่ะ คุณกายมองหนูอย่างนี้หมายความว่ายังไงคะ
อ๋อเปล่าครับเปล่า
เราอะต้องหาคนชั่วๆกันล่อนปลิ้นปล้อนลื่นไหลพอกอีที่เบียร์มาช่วยเราค่ะ
ผมว่าคุณสาก็พอได้อยู่นะครับ
คุณกายว่าหนูชั่วเหรอคะ
อ๋อเปล่าครับคุณสาผมเพียงแต่กำลังจะบอกว่าคุณสาได้เป็นผู้ที่รอบรู้ไปหมดซะทุกอย่างโดยเฉพาะเรื่องชาวบ้าน
พอนะคะคุณกายค่ะยิ่งคุณกายอธิบายเนี่ยหนูยิ่งรู้สึกเหมือนตัวเองโดนด่านะคะ หนูหมายถึงอีบัตเตอร์ค่ะ
บัตเตอร์เนี่ยนะครับจะมาช่วยเราแกล้งคุณเบียร์เขาจะรักและเคารพคุณเบียร์จะตายไป
สำหรับอีบัตเตอร์นะคะของทุกอย่างเนี่ย ล้วนมีราคา แม้กระทั่งความรักความเคารพเนี่ย ก็ซื้อกันได้ ไม่สู้คุณกายรู้นะคะ บัตเตอร์
ครับ เจสาจะรับอะไรเพิ่มดีครับกล้วยหรือว่าอ้อยดีครับ
พักเรื่องกล้วยเรื่องอ้อยไว้ก่อน คือว่าฉันกับคุณกายเนี่ยอยากจะเอาคืนพี่เบียร์ แกช่วยกันคิดวิธีหน่อยดิ
นี่คุณกายจะเอาคืนน้าเบียร์ครับ
ก็คุณเบียร์เขาแกล้งผมหลายครั้งแล้วครับถ้าผมจะเอาคืนบ้างคงไม่เป็นไรมั้ง
ผมคงช่วยคุณกายไม่ได้หรอกครับเพราะว่าน้าเบียร์เป็นน้าที่ผมรักและก็เคารพครับ
2,000
น้าเบียร์เป็นเจ้านายผมอีกด้วยนะครับ
3,000
แค่เงิน 3,000 เนี่ยเหรอครับจะมาซื้อความสัมพันธ์ของผมกับน้าเบียร์เป็นไปไม่ได้ครับ
4,000
ผมขอ 5,000 ความสัมพันธ์ของผมกับน้าเบียร์ขาดกันครับ
เดี๋ยว
ดิวครับ
นี่ข้าวผมว่ามันจะใช้ได้อยู่นะเรียกช่างมาซ่อมแล้วกัน
ซ่อมเลยเดี๋ยวมันก็เสียอีกอ่ะฉันว่าตอนนี้นะค่าซ่อมนี่มันจะเท่ากับซื้อเครื่องใหม่ได้แล้วนะเบียร์ฉันว่าซื้อเครื่องใหม่ไปเลยเหอะ
นี่ไงเอะอะเอะอะอะไรก็ชอบของใหม่ มีหน้าถึงเลิกกับเรา
คนละประเด็นไหม อยากจะให้รื้อฟื้นไหมล่ะ
โอ้ ไม่ต้องจ้ะแม่
ถ้างั้นก็เซ็นเช็คให้ฉันเลยแล้วฉันจะได้สั่งของมาเลย
ได้จ้ะ เซ็นเช็คเสร็จแล้วไปเซ็นใบสมรสต่อดีไหม โอเค ไม่เซ็น
ทำตัวปกติใช่คุณกายเดี๋ยวอีพี่เบียร์มันสงสัย
โกหกไม่เก่งเหมือนคุณสาเนี่ยครับ
มีอะไรหรือเปล่าคะกาย
เปล่าครับ
อ๋อคือคุณกายอะค่ะเขาจะถามพี่ข้าวว่าหิวหรือยังค่ะจะได้ไปสั่งอาหารกินกัน
คุณกายก็หิวหรือว่าน้องช้างหิวกันแน่จ๊ะ
จะกัดอะไรก็กัดไปเถอะหนูไม่ตอบโต้เพราะว่าบาปกรรมมันมีจริง
วันนี้ช้างจำศีล กัดแล้วไม่กัดตอบ
น้าเบียร์สวยแล้ว
จะโดนน้ำหมา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอาจารย์โดนัทมานี่มันซวยตรงไหนเหรอเบียร์
อ๋อก็เมื่อเช้าเนี่ยผมบอกอาจารย์โดนัทว่าจะขี่เวสป้ามาที่ร้านไงแล้วเขางอนผมผมก็เลยบอกโอเคไม่ขี่มาก็ได้เดี๋ยวขับรถมาแทน
โกหกจนเป็นนิสัยเลยนะเราเนี่ย
อาจารย์โดนัทไม่ได้มาหรอกแต่ข้าวสวยของน้าเบียร์มันหายไปแล้ว
เฮ้ย หายได้ไงวะ
ถ้าถามว่าชอบเธอไหมสบตาเราถูกใจไหม ก็ตอบว่าใช่เป็นอย่างนั้นจะเป็นลิขิตจากฟ้าหรือว่าปาฏิหาริย์อะไรยังไงก็คงไม่สำคัญ เท่ากับวันนี้ฉันมี เธอ